Breathing underwater, deeper than the waves, floating like a feather to another day, another day, another day. Beneath the waves, I find.
พงศาวดารภูตเทพตอนที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยหลี่เจ้าเป็นอะไรไปน่ะ อย่าได้มาถูกตัวข้าไม่เช่นนั้นสายฟ้าบนตัวข้าจะถ่ายทอดไปถึงตัวของพวกเจ้า พลังของข้าไม่อาจต้านทานพลังของดาบอัศนีสวรรค์เทียนหวินได้เลย เช่นนั้นพวกเราควรจะทำยังไงกันดี พลังของข้าข่มดาบอัศนีสวรรค์เทียนหวินเอาไว้ไม่อยู่แล้ว ต้องเข้าไปในภาพวาดหมื่นแม่น้ำขุนเขาเสียก่อน พวกเจ้าตามข้ามา พลังของข้าแข็งแกร่งกว่าเก่ามากหลายเท่า ที่นี่เป็นอาณาจักรของข้าเมื่ออยู่ภายในโลกแห่งนี้ ทุกอย่างย่อมอยู่ภายใต้การควบคุมของข้า ทว่าพลังของดาบอัศนีสวรรค์เทียนหลินประหนึ่งดังม้าพยศก็ไม่ปาน ข้าไม่เข้าใจอยู่เล็กน้อยเหตุใดหลังจากที่ดาบอัศนีสวรรค์เทียนหลินได้ดูดซับพลังจากชิ้นส่วนดาบศักดิ์สิทธิ์บรรพกาล อำนาจของมันจึงแข็งแกร่งขึ้นถึงเพียงนี้ ไม่เหมือนดาบอัศนีสวรรค์เทียนหลินที่ผ่านมาที่แท้นี้มันคือเรื่องอะไรกันแน่ หรือว่าในดาบอัศนีสวรรค์เทียนอินยังคงซุกซ่อนความลับอะไรไว้อยู่ ข้าจะถ่ายทอดพลังวิญญาณของข้าเข้าไปในดาบอัศวินสวรรค์เทียนอินเพื่อตรวจสอบมัน หรือว่ามันจะคิดไม่ถึงเลยว่ามันจะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ เหนือความคาดหมายของข้ายิ่งนัก มันคงไม่ใช่สิ่งของบนโลกนี้อย่างแน่นอน ไม่ใช่ของบนโลกนี้เช่นนั้นมันควรจะมาจากที่ใดกันแม้เมื่อเข้าไปในภาพวาดหมื่นแม่น้ำขุนเขาแล้ว ความเจ็บปวดของข้าจะเบาบางลงเป็นอย่างมาก แต่ยังคงไม่อาจจะควบคุมดาบอัศนีสวรรค์เทียนอินได้เลย ไร้ขอบเขตไร้จุดเริ่มต้นไร้จุดเริ่มต้นย่อมไร้จุดสิ้นสุด คำพูดนี้คือคำพูดที่จักรพรรดิคงหมิงเหลือทิ้งไว้ที่หลักศิลาจารึกนั่นเอง ใต้ดินของสร้างเมืองโบราณกู่หลัน โลงศพหินที่ว่างเปล่า ยังมีเศษหน้ากระดาษของบันทึกจิตอสูรท่องเวลาเมืองกอลี่ ค่ายกลโบราณที่นำไปสู่โลกแห่งคุกมืด ศิลาจารึกที่ซ่อนอยู่ในโลกแห่งคุกมืด รวมถึงดาบอัศนีสวรรค์เทียนอิน ที่ถูกซ่อนเอาไว้ในด่านศักดิ์สิทธิ์เทียนหวน ยังมีทะเลทรายอันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา กับวิหารกลางทะเลทรายโบราณแห่งนั้น ทุกอย่างนี้ล้วนมีความเชื่อมโยงอย่างลึกลับ ดาบอัศนีสวรรค์เทียนอินก็เหมือนกับบันทึกจิตอสูรท่องเวลา ล้วนมาจากโลกอีกแห่งหนึ่ง ร่องรอยทุกอย่างล้วนพุ่งไปที่จักรพรรดิคงหมิงเพียงคนเดียว ที่แท้แล้วจักรพรรดิคงหมิงคือใครกัน เขาเหลือสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่ออะไร ในหัวของข้าบังเกิดข้อสันนิษฐานบางอย่างขึ้น บางทีจักรพรรดิคงหมิงอาจจะไม่ใช่คนบนโลกนี้ หลังจากที่เขาได้มาถึงโลกแห่งนี้ เขาได้นำบันทึกจิตอสูรท่องเวลาและดาบอัศนีสวรรค์เทียนอินมาด้วย ห้วงเวลาและระยะทั่วทั้งโลกหลงซีแดนมังกรล้วนถูกจักรพรรดิปาดผนึกเอาไว้ ทุกอย่างที่อยู่ภายในนี้แทบถูกจักรพรรดิปาดตระหนักรับรู้ได้ อาวุธแข็งแกร่งทุกอย่างรวมถึงดาบศักดิ์สิทธิ์โบราณล้วนไม่อาจเอาชนะจักรพรรดิปาดได้ นี่ก็เป็นสาเหตุอย่างหนึ่ง ว่าเหตุใดดาบศักดิ์สิทธิ์โบราณเล่มนี้จึงแตกออกเป็นเสี่ยงๆห้วงเวลาและระยะในโลกนี้ล้วนถูกจักรพรรดิปาดควบคุมอยู่ หากคิดจะเอาชนะจักรพรรดิปาดก็มีสิ่งที่มาจากต่างโลกเท่านั้น ในชาติก่อนข้าได้รับจิตอสูรท่องเวลาดังนั้นจึงได้รับพลังที่เพียงพอที่จะกลายเป็นศัตรูของจักรพรรดิปาดได้ แต่ก็ยังคงต้องพ่ายแพ้ หากชาตินี้เสริมดาบอัศนีสวรรค์เทียนหลินเล่มนี้เข้าไปด้วยเล่า พวกเรามาช่วยเนี่ยหลี่ปราบดาบอัศนีสวรรค์เทียนหลินเล่มนี้ด้วยกันเถอะ พวกเราจะต้องทำยังไงกันน่ะ พวกเราจะต้องถ่ายเทพลังวิญญาณเข้าไปในตัวของเนี่ยหลี่พร้อมๆกัน ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ ก็จบไปกับ part ครึ่งแรกนะครับสำหรับ part ครึ่งสองเดี๋ยวมาต่อวันพุธนะครับ เนี่ยหลี่กำลังพยายามที่จะควบคุมดาบเล่มนี้ให้ได้นะครับ ส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงไว้มาติดตามกันอีกทีครับ สวัสดีครับ